ค่ะนี่คือข่าวที่น่าติดตามของเรานะคะ
ใช่แล้วข่าวแรกก่อนเลยดีกว่านะคะหนุ่มน้อยคนนี้หน้าตาหล่อเหลามากนะคะแต่ว่าเรื่องงานเรื่องการฮอตไม่มีตกเลยนะคะกับเก้าจิรายุนั่นเองนะคะกับล่าสุดก็ได้รับรางวัลไปจากภาพยนตร์เรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากใช่ไหมไปสอบถามเรื่องราวความรักกันดีกว่าว่าคนที่เธอตกเป็นข่าวกับคุณเก้าเนี่ยนะคะน้องที่มีชื่อว่าน้องไมค์เขาไปพบกันว่าไปเจอที่งานงานหนึ่งด้วยกันเอ๊ะมาด้วยกันหรือเปล่า
อืม
เป็นชนวนให้ถูกจับตาถึงความสัมพันธ์กันอีกแล้วนะคะเพราะว่าในค่ำคืนที่ผ่านมาพระเอกวัยละอ่อนเก้าจิรายุเนี่ยได้ไปร่วมงานอีเวนต์แห่งหนึ่งค่ะซึ่งไมค์วิรพรนักแสดงสาวที่เคยตกเป็นข่าวกิ๊กกักกันมาก่อนนะคะก็มาร่วมงานนี้เช่นกันจึงถูกตั้งคำถามว่าเป็นการควงคู่กันออกงานหรือเปล่าแต่สาวๆนี่ยังสบายใจได้นะคะเพราะว่าหนุ่มวัยละอ่อนออกปากยืนยันค่ะว่าไม่ได้มาด้วยกันพร้อมย้ำความสัมพันธ์ว่าอยู่แค่เพื่อนเหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้เรื่องความรักจะไม่ค่อยหวือหวานักนะคะแต่ว่าเรื่องงานมาแรงไม่น้อยนะคะเห็นได้จากที่ช่วงนี้เจ้าตัวเนี่ยเดินสายรับรางวัลจากภาพยนตร์เรื่องตุ๊กแก่รักแป้งมากค่ะ
ขอขอบคุณมากๆจริงๆครับ จริงๆก็เราก็ไม่ได้เป็นหนังม้ามืดเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำหนังนอกกระแสพยายามให้มันเป็นกระแสคือพูดพูดกันจริงๆก็คือเราก็หวังผลกำไรนั่นแหละหนังมัน หนังมันไม่ไม่ได้รับ เสียงตอบรับในด้านของตัวเลขที่ที่ที่ดีเท่าไหร่แต่ว่าก็โชคดีที่มันช่วงพอมันผ่านไป สองสาม วีคมันมีปากต่อปากที่คนพูดถึงต่อๆกันและสิ่งสำคัญสำหรับผมพอพอหนังเราจะลงไปแล้วเนี่ยมันเราได้รู้ว่าแบบบางทีตัวเลขมันก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับเสียงเหล่านั้นที่เขาตอบรับกลับมาว่าเขาชอบหนังเขาเรื่องนี้ได้ให้ได้บอกอะไรบางอย่างกับเขาแล้วเขารู้สึกมันได้เงี้ยผมพอใจแล้วครับตั้งแต่ตอนนั้นก็ หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องรางวัลเรื่องอะไรมันมันเป็นสิ่งที่ตามมาโดยที่ผมก็ไม่ได้คาดหวังแล้วครับ
กวาดรางวัลเยอะขนาดนี้แล้วจะมีแบบเดิน
ครับ
ทางตลาดต่างประเทศมีซื้อไปบ้างหรือยังครับ
คือก่อนหน้านี้ก็มีที่สิงคโปร์มีที่อินโดนีเซียที่ที่เขาได้ไปฉายนะครับแต่ว่าหลังจาก นี้ไปผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ทางผู้ใหญ่ทางทางค่ายของที่ที่จัดทำเนี่ย Transformation เขาไม่รู้ว่าเขาคุยหรือเปล่าหรือว่าไง บอกตรงๆว่าจริงๆปีนี้ไม่ได้รับเลยครับผมไปถ่ายซีรีส์แล้วก็ทำเพลงนะครับด้วยเรื่องของเวลาด้วยที่เรามีจำกัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องเรียนนะครับใช่ผมก็อาจจะ ก็ไม่ได้บอกว่าเลิกเลิกเล่นหนังนะครับแต่ว่าแบบอาจจะแค่เว้นเว้นช่วงไปก่อนอะไรเงี้ยครับใช่ครับผมละครก็เป็นซีรีส์ครับน่าจะคล้ายๆกัน <laughs> เป็นทางทีวีเหมือนกันครับ
ว่าคนจะมองว่าติดไหมอย่างแบบหยุดรับงานหนัง
ครับ ครับ ตอนที่ผมแบบเล่นแต่หนังแต่ว่าไม่เล่นละครก็คนก็หาว่าผมติดเหมือนกันครับเพราะผมมาเล่นซีรีส์แบบเล่นละคร
หยุด
พอพอหยุดหนังผมก็ติดอีกครับเอาเอาเป็นว่าเออ ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าหลักๆคือผม สำหรับผมผมว่าผมอยากทำงานไม่เยอะมากครับทำทีละอย่างสองอย่างให้มันแบบดีๆไปเลยดีกว่า
เจอกระแสข่าวว่าติดแบบนี้นะคะถามตรงๆเลยนะคะว่าน้อยหรือเปล่าเจ้าตัวรีบบอกนะคะว่าไม่ค่ะเพราะว่าก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่และรู้ตัวนะคะว่าอย่างดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ค่ะ อ่ะก็รอติดตามผลงานแล้วกัน